สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกลยุทธ์การเรียนที่ใช้ได้จริงกันนะคะ
ครับผม
คือเราไปเจอข้อมูลน่าสนใจมาจากบทถอดเสียงวิดีโอ YouTube ของคุณโกฮาคานะคะ
อ๋อ ครับ คุณโกฮานี่เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเรียนเก่งๆ เยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็มีแนะนำ ห้า นิสัยที่ช่วยให้เรียนดีขึ้น เออเราจะข้ามมุกตลกช่วงต้นๆของเขาไปนะคะ ที่แบบตื่นตีสามวิ่งมาราธอนอะไรพวกนั้น
ฮ่าฮ่าดีครับ เอาเนื้อเนื้อเน้นๆเลยดีกว่า
ค่ะ เป้าหมายเราคือมาดูกันว่า ห้า นิสัยที่เขาว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วมันจะช่วยให้การเรียนมีประสิทธิภาพขึ้นจริง ๆ ได้ยังไง
ได้เลยครับ ก็คือเราจะมาวิเคราะห์นิสัย ห้า ข้อนี้กันสำหรับใครที่กำลังมองหาวิธีปรับปรุงการเรียนของตัวเองอยู่ น่าจะได้ประโยชน์นะครับ
เริ่มเลยนะคะ นิสัยแรกค่ะ กิจวัตรหลังเลิกเรียน
ครับผม
อันนี้คือเขาบอกว่ามันเป็นการสู้กับความขี้เกียจหลังกลับถึงบ้านนะคะ
อ๋อ ไอ้ที่แบบกลับมาถึงบ้านแล้วหมดแรงอยากทิ้งตัวลงโซฟาเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็คว้ามือถือมาไถไปเรื่อยๆ เพลินๆ
อืมอืมอืม
ทีนี้คุณโกหาเขาแนะนำว่าให้สร้างเป็นกิจวัตรเลย จะได้เริ่มทำงานง่ายขึ้น ถ้าอยากพักเนี่ยให้ตั้งเวลาเลยค่ะ สิบห้าถึงสามสิบ นาที
อ๋อ การเพลิน
ใช่ค่ะ จะได้ไม่ยาวไป กิจวัตรของเขาตอนมัธยมคือ กลับมาพักก่อน สิบถึงสิบห้า นาที
ครับ
แล้วก็เอ่อใช้เวลาอีก สิบถึงสิบห้า นาที เตรียมตัวค่ะ จัดโต๊ะ เตรียมหนังสืออุปกรณ์ checklist ที่ต้องทำ
อืม เป็นการ warm up สมอง
ประมาณนั้นค่ะ แล้วค่อยเริ่มทำงานจริงจังไปจนถึงมื้อเย็นเลย
ครับ แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
หลังจากนั้นก็เป็นช่วงเขาเรียกว่า ลุยงานยาวๆเลยค่ะ อาจจะ สองถึงสี่ ชั่วโมง
อืม น่าสนใจครับว่าทำไมวิธีนี้มันถึง work
นั่นสิคะทำไมคะ
คือการมีโครงสร้างชัดเจนแบบนี้ มันช่วยลดสิ่งที่เราเรียกว่า decision fatigue หรือความเหนื่อยล้าจากการตั้งตัดสินใจเยอะ ๆ นะครับ
อ๋อ คือไม่ต้องมานั่งคิดว่าจะทำอะไรก่อนดี
ใช่ครับ พอมีแผนคร่าวๆว่าต้องทำอะไรต่อ มันเหมือนมีแรงผลักเล็ก ๆ ให้เราเริ่มได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
มันช่วยเอาชนะความเฉื่อยชาตอนเริ่มต้นได้ดีเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ ต่อไปนิสัยที่สองนะคะ การกระจายงานอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
อันนี้คือการแบ่งงานใหญ่ ๆ หรือเนื้อหาเยอะ ๆ ให้เป็นส่วนเล็ก ๆ ค่ะ แล้วก็ทำทุกวัน
อ๋อ ซอยย่อย
ใช่ค่ะ เช่น ถ้าต้องอ่านหนังสือ เจ็ดสิบ หน้าใน สอง อาทิตย์ ก็ไม่ต้องโหมอ่านทีเดียว
ครับ
แบ่งอ่านไปเลยวันละ ห้า หน้าพอ
อืมอืม
หรือมีการบ้านคณิต ยี่สิบสี่ ข้อ ต้องส่งใน สาม วัน ก็ทำวันละ แปด ข้อ
ครับผม วิธีนี้ เอ่อ มันก็ไปตรงกับหลักการที่เรียกว่า space repetition หรือการทำซ้ำแบบเว้นระยะด้วยนะครับ
อ๋อที่ให้ทวนเป็นช่วงๆห่างๆกันเหรอคะ
ใช่ครับ คือการรับข้อมูลทีละน้อย แต่ทำสม่ำเสมอเนี่ย มันช่วยให้เราจำได้ดีกว่า แล้วก็จัดการภาระงานได้ดีขึ้นด้วย
ค่ะ
ลดความเครียด ไม่ต้องไปอัดอ่านหรือปั่นงานตอนใกล้ ๆ ส่ง
จริงด้วยค่ะ ทำน้อยๆ แต่ทำเรื่อยๆ ดีกว่าเนาะ
ครับ แล้วเขาบอกว่าเขายังใช้วิธีนี้กับการทำวิดีโอของเขาอยู่เลย แบบแบ่งถ่ายวันละฉากสองฉาก
อ๋อ ก็คือปรับใช้ได้กับงานอื่นๆด้วย สุดยอดเลยค่ะ นิสัยที่ สาม ค่ะ เผชิญหน้ากับช่องว่างความรู้
ครับ
อันเนี้ยคุณโกฮอเขาบอกว่าอาจจะยากสุดเลย แต่ส่งผลกับเกรดมากที่สุดเหมือนกัน
โห ยากแต่สำคัญ มันคืออะไรครับ
คือเวลาเราทำข้อสอบผิดแล้วเราชอบมองข้ามไป แบบคิดว่าเป็นความผิดพลาดโง่ๆนะคะ
อ่า ใช่ใช่เป็นกันบ่อยครับ
หรือเวลาเจอศัพท์หรือคอนเซปต์ที่เราไม่คุ้น อย่างในตัวอย่างเขาพูดถึง horizontal vertical integration แล้วเราก็เออทำเป็นรู้เรื่องไปงั้นๆ
อืม ปล่อยผ่านไป
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่เขาเน้นว่าต้องทำเลยก็คือหยุด
หยุด
ค่ะ หยุดแล้วจัดการกับมันทันที ข้อไหนทำผิดต้องกลับไปทำซ้ำ หาให้เจอว่าผิดเพราะอะไรไม่เข้าใจตรงไหนจริง ๆ
ครับ
ถ้าเจอศัพท์หรือแนวคิดที่ไม่คุ้น ก็ต้องไปค้นคว้าเดี๋ยวนั้นเลย ใช้ Quizlet ใช้ตำราถามเพื่อนถามครู
อ๋อ คือไม่ปล่อยให้ความไม่รู้นั้นมันผ่านไปเฉย
ใช่ค่ะ เขามีประโยคเด็ดเลยนะคะ บอกว่าถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจ แสดงว่าคุณกำลังเรียนรู้
ๆ โอ้โห ลึกซึ้งนะเนี่ย แสดงว่าความรู้สึกอึดอัดเวลาเจอเรื่องยากๆ นี่ จริง ๆ มันคือสัญญาณที่ดี
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้มันคือหัวใจของสิ่งที่เรียกว่า metacognitions หรืออภิปัญญา คือการรู้ตัวว่าเราไม่รู้อะไร
ค่ะ
และมันก็บังคับให้เราใช้ Active Recall หรือการเรียกคืนข้อมูลเชิงรุกด้วย การที่เราต้องไปค้นคว้า ไปทำความเข้าใจสิ่งที่ไม่รู้เนี่ย มันทำให้เราประมวลผลลึกขึ้นเยอะ
อืมอืม
แม้ว่ามันจะทำให้การเรียนดูช้าลง หรือรู้สึกไม่สบายใจ แต่มันคือทางลัดสู่ความเข้าใจจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่จำได้ผิวเผิน
น่าสนใจมากค่ะ ไปต่อกันที่นิสัยที่ สี่ นะคะ กล้าที่จะร้องขอ
ครับผม
อันนี้เหมือนเป็นปรัชญาชีวิตเลยค่ะ คือต้องกล้าเอ่ยปากขอในสิ่งที่เราต้องการ
การ ask หรือการร้องขอ ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ในวิดีโอเขาเล่าว่า เขาเคยส่งอีเมลหาอาจารย์ เพื่อขอเขาไปช่วยทำวิจัย ทั้งๆที่ไม่ได้มีประกาศรับสมัคร
อือหือกล้ามาก
หรือเดินไปหาอาจารย์ที่ปรึกษาโดยตรงเลย เพื่อขอตำแหน่งบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์โรงเรียน
โอ้สุดยอด
ประเด็นคือโอกาสดีๆ หลายอย่าง มันไม่ได้มีป้ายประกาศบอกไว้เสมอไปค่ะ
จริงครับ
เราต้องเป็นฝ่ายริเริ่ม ต้องกล้าที่จะไปถามไปขอ
ใช่เลยครับ มันคือเรื่องของการสร้างเครือข่าย การหาพี่เลี้ยง หรือการสร้างโอกาสให้ตัวเองแบบ proactive ไม่ใช่รอเฉย
ค่ะ เขาพูดถึง cold message หรือการส่งข้อความหาคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนด้วย ว่ามันสำคัญ
ๆ ครับ สิ่งนี้มันคือทักษะการยืนหยัดเพื่อตัวเองด้วยนะ คือการกล้าที่จะสื่อสารความต้องการหรือศักยภาพของเราออกไป
ค่ะ ซึ่งมันอาจจะเปิดประตูไปสู่โอกาสดีๆ เยอะมาก ทั้งตำแหน่งผู้นำ การฝึกงาน การตั้งชมรม หรือแม้แต่การหาทุน
ถูกต้องครับสำคัญมากๆนิสัยนี้
และนิสัยสุดท้ายข้อ ห้า ค่ะ ทำสิ่งที่ชอบทุกวัน
อ่า อันนี้ฟังดูดีจังครับ
ใช่ค่ะ คือจำเป็นมากเพื่อป้องกันภาวะหมดไฟหรือ burnout นั่นเอง
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง ดูซีรีส์ที่ชอบ เดินเล่น อ่านนิยาย หรืองานอดิเรกอะไรก็ได้ที่เราทำแล้วมีความสุข
อืมอืมอืมต้องหาเวลาผ่อนคลายบ้าง
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเยอะนะคะ เขาบอกว่าแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวันก็ช่วยได้แล้ว
แค่นั้นก็พอเหรอครับ
ค่ะ หรือถ้าวันไหนตารางแน่นจริง ๆ แบบเรียนหลายวิชาการบ้านเยอะ ก็อาจจะหาช่วงเวลาสั้นๆ ในวันนั้น หรือไม่ก็กันเวลาช่วงสุดสัปดาห์ไว้เลยสำหรับพักผ่อนเต็มที่
ครับ อันนี้สำคัญจริง ๆ ครับ มันคือการดูแลสุขภาพจิตของเราเอง เพื่อให้เราสามารถเรียนรู้หรือทำงานได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว
ค่ะ
มันช่วยจัดการความเครียด แล้วก็รักษาแรงจูงใจไว้ได้ด้วยครับ
ความสมดุลคือกุญแจสำคัญเลยนะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ
งั้นเรามาสรุป ห้า นิสัยที่คุยกันวันนี้นะคะ ก็มี หนึ่ง สร้างกิจวัตรหลังเลิกเรียน สอง กระจายงานทำสม่ำเสมอ สาม กล้าเผชิญกับสิ่งที่เรายังไม่รู้ สี่ กล้าที่จะร้องขอโอกาสต่างๆ และ ห้า หาเวลาทำสิ่งที่ชอบทุกวัน
ครับผม
เป้าหมายก็คือไม่ใช่แค่ทำงานหนักหรือขยันเรียนอย่างเดียวนะคะ แต่ต้องหาวิธีที่มันเอ่อฉลาดและทำได้อย่างต่อเนื่องยั่งยืนด้วย
ใช่เลยครับ แล้วก็มีข้อคิดทิ้งท้ายนิดนึงครับ จากนิสัยข้อ สี่ เรื่องการกล้าขอที่เราคุยกัน
ค่ะ
คือแหล่งข้อมูลเขาเน้นมาก ๆ เรื่องความสำคัญของการเข้าหาคนอื่น การส่ง co message การร้องขอสิ่งต่างๆ
ค่ะ
ผมก็เลยอยากชวนคิดต่อนะครับว่า เอ ในสัปดาห์นี้มีคำขอเล็กๆ อะไรไหม ที่เกี่ยวกับเรื่องเรียนหรือเป้าหมายของเรา ที่เราอาจจะลองลองเอ่ยปากขอออกไปดู
อืม น่าสนใจค่ะ
แม้ว่ามันอาจจะทำให้เรารู้สึกประหม่าหรือไม่สบายใจนิดหนึ่งนะครับ แต่ลองฝึกดู แค่คำถามง่ายๆ หรือการขอความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ
ค่ะ
บางทีมันอาจจะมีโอกาสดีๆ ซ่อนอยู่หลังคำถามนั้นก็ได้นะครับ ใครจะรู้